อย่างที่พระมาบวชที่วัดของอาตมาพอมาบวชเนี่ยก็เรียกว่า เขามาบวชเขาบอกว่าเขาเป็นชาวประมงทำมาหากินก็อยู่กับประมงอยู่กับเรือตลอด แล้วก็เรียนได้ไปถึงไหนพออายุ16 ปีก็แต่งงาน แต่งงานมีลูกมีเต้าแล้วก็เอาการประมงหาเลี้ยงชีพฆ่าชีวิตสัตว์ทุกวันจนอายุ80ฆ่ามาจนถึง80เราดูว่า อายุที่ฆ่ามาเนี่ย สัตว์จำนวนสัตว์ที่ฆ่ามามีหลายล้านตัวมาก เมื่อชีวิตแรกชีวิตพอได้มาบวชแล้วเนี่ยก็เข้าใจว่าโอ้ผลของการเข่นฆ่าเนี่ยชาติหน้าเราจะมีชีวิตให้เป็นตัวเป็นตนให้เป็นผู้เป็นคนกับเขาหรือเปล่าพอ บวชมาก็เลยสลดใจตั้งสัจจะบอกว่าจะบวชไปจนประพฤติปฏิบัติหาหนทางสงบเป็นเบื้องปลายบ้าง ที่ได้บวชก็เพราะว่าภรรยาตายไป ถ้าภรรยายังไม่ตายก็ยังไม่ได้บวช เพราะว่ามีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่อกันและกัน ทีนี้ชีวิตแลกชีวิตบางคนก็แทบจะไม่เหลือชีวิตให้ชดใช้เลยอย่างเด็กบางคนเกิดมาอยู่โดนทำแท้งที่มีข่าววัดบางวัด โดนเอาทารกไปทิ้งเป็นพันๆก็มีข่าวให้เราเห็นบางคนก็เป็นเด็กก็โดนจับย่างทำกุมารทองเป็นเด็กเป็นเล็กขึ้นมาบางทีก็โดน ฆ่าโดนอุบัติเหตุทั้งหลายโดยฐานะที่ว่ามันไม่น่าจะเป็นมันไม่น่าจะเกิดแต่ว่าเมื่อชีวิตแลกชีวิต ผลของปาณาติบาตในอดีตที่เขาสร้างมาบ้างชีวิตที่มีอยู่แล้วก็เล็กน้อยเป็นชีวิตแล้วก็แทบไม่เหลือชีวิตให้ชดใช้เลยเพราะฉะนั้นเราเมื่อมารู้ว่าพระพุทธองค์นี้ทรงเข้าใจทั้งโลกหน้าว่าผลของปาณาติบาตนี้จะเป็นอย่างไรทำไปแล้วจะได้รับผลอย่างไร คนบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมญาติของเราต้องตายทำไมญาติของเราต้องจบชีวิตในระยะเวลาอันสั้นที่วัดของอาตมาก็มีโยมเพิ่งไปเผาอายุ29 ปีเองตายไปแล้วถามว่าทำไมตายไปเราก็รู้ว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นหืดเป็นหอบแต่ว่าถ้าในอดีตถ้าสาวดูก็คงจะเป็นผู้ที่ทำปาณาติบาตกรรมไว้เยอะเมื่อทำไว้เยอะผลของมันส่งมาชีวิตที่มีอยู่ก็มีน้อยนิดชีวิตมีอยู่ก็มีชีวิตก็เหมือนกับไม่มีชีวิต ทีนี้อันนี้เป็นผลของปาณาติบาตแล้วผลของอทินนาทานการลักทรัพย์อันนี้พระพุทธองค์ก็ทรงเข้าใจว่าผู้ที่ลักทรัพย์ไปแล้วลักขโมยเห็นว่าชาตินี้เราได้เราดีจริงเราขโมยเขาได้เราดีใจเราฉ้อเราโกงเราคอร์รัปชันเขาได้เยอะๆเราก็ดีใจมีความสุขสบายในทรัพย์สินสมบัติยศตรายศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลายที่เราฉ้อเราโกงเขามา แต่ว่าถ้าเรา มานึกถึงพระพุทธองค์ว่าพระพุทธองค์นั้นทรงพระนามว่าสัตถาก็เพราะว่ารู้แจ้งโลกหน้าว่าทำอันอธินาทานฉอโกงเขาไว้เยอะอันนี้ผลของมันจะเป็นอย่างไรพอเกิดมาบางคนโดนโจรปล้นจะยอมนะโจรเข้าไปปล้นก็มีอาชีพโดนโจรปล้นที่ออกข่าวก็โดนไปหลายล้านแล้วก็โดนฆ่าตายข่าวในวันนี้ก็มีปรากฏให้เห็นก็ถามว่าทำไมต้องไปลักขโมยของคนนั้นปัจจุบันเราก็มองดูเพราะเขาไม่ระมัดระวังเพราะไม่มีการไม่มียาไปคอยรักษาจึงเป็นช่องทางที่โจรเข้าไปได้ง่ายแต่ว่าถ้าเราสาวหาสมุฏฐานวิญญาณเราก็จะเห็นว่า มันมาจาก ผลของอธินาทานทั้งสิ้นเลยเพราะว่าเป็นคนที่ในอดีตชาติแล้ว ที่ล่วงไปแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่ฉอโกงลักขโมยเขาไว้บ้างชาตินี้พอมาประสบข้อการก็บอกว่าทำไมต้องเป็นเราทำไมต้องมาเอาของเราไปก็เสียใจ ก็บางคนก็ทำใจไม่ได้ฆ่าตัวตายตามทรัพย์สมบัติไปก็มีก็เพราะว่าเห็นว่าที่เหนือบาดาตัวแล้วโดยไม่คิดถึงเหตุไม่คิดถึงผลว่าทรัพย์สมบัติถ้ามันดีอยู่แล้วมันก็ดีเมื่อมันดีมันดีเราก็พยายามรักษาไว้แล้วก็พอใจสามสุดถีก็คือว่ายินดีในพอใจในทรัพย์สมบัติที่เป็นของตนมี5 บาทก็ยินดีในเงิน5 บาทของเราที่ดีมีร้อยก็ยินดีในเงินร้อยไม่ใช่ว่าเห็นผู้อื่นมีมากก็อยากมีอยากเป็น เห็นช้างขี้ก็อยากขี้ตามช้าง ของเขา เรียกว่า ขี้ตามเขาก็บางทีก็ดูงบประมาณของเราถ้าว่าเรามีงบประมาณน้อยก็จะทำให้เราเนี้ยเดือดร้อน เดือดร้อนแล้วก็เจ้าทำบางคนเลยยอมที่เป็นข่าวปล้นธนาคารทำไมปล้นธนาคารก็บอกว่าเงินไม่พอ บางทีก็บอกว่าเป็นหนี้เป็นสินเล่นการพนันมาไม่มีเงินจ่ายเขา บางทีก็บอกว่าไปใช้ที่บอล อันนี้ก็เรียกว่าเป็นข้ออธินาทานก็คือว่า เป็นการถอนผลของโกงขโมยเข้ามาตรงที่เลย เมื่อผลเขาบางส่งมาก็จะได้รับการลงหน้าว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นเราทำไมต้องมาเอาของเราไปทำไมต้องมาล้อมาโกงเราคนอื่นมีเยอะแยะทำไมไม่ไปโกงคนที่ร่ำรวยเยอะแยะอันนี้ก็เราดูสมุฏฐานเข้ามาถึงสาเหตุก็จะเห็นว่าเพราะว่าในอดีตนั้นเป็นผู้ที่เขาโกงเขาไว้เยอะคอร์รัปชันไว้เยอะก็เมื่อได้ประสบมาเพราะการเมื่อประสบก็ทำให้ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็ไม่ใช่ของเราก็โดนเขาเอาไปก็เห็นมากมายถ้าใคร โดนเขาโดนโกงบ่อยก็พยายามนึกถึงศีลข้อนี้ไว้ก็คือข้ออธินาทานแล้วก็สำรวมระวังยินดีแล้วก็ไม่ไปลักขโมยใครต่อไปเพื่อที่จะไม่ให้ได้ตนเองประสบทุกข์ได้รับผลแห่งความทุกข์ในอนาคตแต่ชาติที่จะมีมาเพราะว่าเราจะต้องเกิดอีกอยู่ตลอดเวลา ต่อไปก็คือว่าข้อกาเบ กาเบนะโยมนะ กาเบก็คือว่าเจ้าชู้คนบางคนเจ้าชู้เนี่ยพระพุทธองค์ก็รู้ว่าคนเจ้าชู้นี่ผลของมันเป็นอย่างไร คนเจ้าชู้ผลเป็นอย่างไรก็คือว่าถ้าเราเจ้าชู้ในชาตินี้บ้างชู้หลายเมีย แล้วก็หลายคู่ครอง ไม่ซื่อสัตย์ต่อคนรักของเรา เราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ มีปัญหาการหย่าร้างกันเยอะแล้วบางคนมีสามีภรรยาภรรยาก็ไปจ้างมือปืนไปยิงสามีคบชู้สู่ชายเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราสาวหาเหตุก็มาจากผลของกาเมคือการเจ้าชู้ในอดีตที่ บุคคลนั้นได้สร้างได้กระทำไว้ในอดีตเมื่อได้สร้างได้กระทำไว้แล้วบ้างชู้หลายเมียประพฤติผิดกาเมล่อลวงภรรยาเขาเป็นชู้กับเมียเขาเป็นชู้กับผัวเขาเมื่อเป็นแล้วพอผลของมันส่งมาในชาติเดียวก็จะทำให้บ้านแยกบ้านแตกดีอยู่ก็เรียกว่าเมื่อเรา ได้รับแล้วก็ทำให้ภรรยาที่ดีอยู่ก็นอกใจเราสามีที่ดีอยู่ก็นอกใจเราไม่ซื่อสัตย์ต่อเรามีแฟนแฟนก็นอกใจเราไม่ซื่อสัตย์แล้วก็คอยหาช่องประทุษร้ายเราได้โอกาสก็ฆ่าเราก็เพราะว่าเป็นผลข้อ กาเมก็คือการผิดกาเมเจ้าชู้พระพุทธองค์ก็ทรงรู้ทรงเห็นทรงเข้าใจเพราะฉะนั้นจะมีการเสนอพระนามว่าคาถา แล้วก็ข้อต่อมาก็คือว่า ข้อมุสาวาทมุสาวาทก็คือพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูดโกหกเราจะเห็นว่าบางคนนั้นเกิดมาก็มีฟันลงมีฟันก็ดำมีฟันก็มีกลิ่นเหม็นบางคนมีฟันฟันก็หลอฟันก็หลุดร่วง20 กว่าปีฟันร่วงหมดปากแล้วถ้าเราสาวหาเหตุในปัจจุบันก็จะเห็นว่าเป็นเพราะได้รักษามันแต่ว่าถ้าสาวหาในอดีตชาติแล้วเราก็จะเห็นว่าในอดีตนั้นก็อาจจะเป็นผู้ที่ใช้มุสาวาทใช้ปากของตนเองเนี่ยไปก่อกรรมทำแขนพูดให้เขาแตกแยกกันส่อเสียดกันพูดให้เขาอาฆาตกันพูดชักจูงให้เขา ไม่สามัคคีกันให้แตกสามัคคีทำลายความสมานฉันท์ทางชาติบ้านเมืองให้วุ่นวายแล้วก็ ชาตินี้พูดไล่เราแต่ว่าชาติหน้าอาจจะไม่มีปากที่จะพูดมีปากก็เหมือนกับพูดไม่ได้ บางทีก็เป็นใบ้ติดอายอันนี้ก็เป็นผลของข้อมุสาวาทที่เราประพฤติปฏิบัติมาในอดีตทั้งสิ้นเลยพระพุทธองค์ทรงรู้ทรงเห็นทรงเข้าใจเรียกว่าวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติจึงมาจำแนกแจกแจงเปิดเผยแล้วก็ทำให้ประชาชนได้เข้าใจง่ายอันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลที่เรื่องถึงกันอยู่เพราะฉะนั้นชาตินี้มีปากก็สำรวมปากไว้เมื่อปากเราดีไม่ใช่ว่าอยากจะพูดอะไรก็พูดอยากจะด่าใครก็ด่าผลของมันมีอยู่เรื่องการรักษาปากนี้อาตมาก็มีเรื่องนึงจะเล่าให้ฟัง ก็พอดีว่าที่สระแห่งหนึ่ง สระแห่งนั้นก็จะมีสัตว์อยู่ร่วมกัน3ตัว ก็คือเป็นหงส์2ตัวเป็นเต่าตัวหนึ่งเต่าตัวนี้อยู่ในสระนั้นอยู่ไปอยู่มาก็ปรากฏว่าน้ำในสระก็เริ่มจะแห้งเต่าก็ อยู่ที่จมปักอยู่ที่สระแห่งนั้นไปไหนก็ไม่ได้ หากินผักบุ้งอยู่ที่สระแห่งนั้น ก็ปรากฏว่าพญาหงส์ก็บินไปได้ไกลก็ไปเห็นสระอื่นที่มันละบดียสถานสวยสดงดงามร่มรื่นแล้วก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารมีผักบุ้งอุดมสมบูรณ์ก็คิดถึงสายของตนเองก็คือเต่า ก็บอกว่าทำอย่างไรเราจะนำเต่าซึ่งอยู่ในที่ที่การดารอดอยากมาในที่ที่อุดมสมบูรณ์ได้ก็เลยปรึกษากันก็บินไปหาเต่าก็บอกว่านี่เต่าเพื่อนเจอ เราไปเจอสระหนองน้ำแห่งหนึ่งลำบดียสถานสมบูรณ์ เต็มไปด้วยผักบุ้งทั้งหลายพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ท่านอยากจะไปหรือเปล่าเต่าก็บอกอยาก สิอยากสิ ทีนี้พญาหงส์ก็บอกว่าอย่างนั้นเราคิดอุบายได้ ว่าเราจะพาท่านไปแต่ว่าท่านต้องรักษาปากของท่านให้ดีเก็บวาจาอย่าได้พูดจาอะไรในระหว่างทางเพราะว่าเราจะให้ท่านข้ามในระหว่างไม้แล้วเรา สองตัวเดียวก็จะจับที่ปลายไม้คนละข้าง เอาปากคาบพอปากคาบเสร็จท่านก็คาบตรงกลางเราก็จะพาท่านบินไปสู่สระแห่งใหม่ที่อุดมสมบูรณ์เต่าก็บอกว่าโอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยแค่รักษาคำพูดถ้าเราไม่รักษาเราก็ตายเท่านั้นเองเต่าก็ให้คำมั่นสัญญาว่าทำได้แน่นอนทีนี้พญาหงส์สองตัวก็นำไม้ที่แข็งแรงมาก็ให้เต่าคาบในระหว่างเต่าพอคาบระหว่างไม้พญาหงส์สองตัวก็คาบปลายไม้ทั้งของข้างแล้วก็บินไป พอบินไปกลางอากาศปรากฏว่าบินก็ไม่สูงเพราะว่าเต่าตัวโตนักก็บินเรียบไปเด็กทั้งหลายพอเห็นว่าหงส์นั้นบินคาบเต่ามาก็พากันวิ่ง